สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวกินแบบง่ายๆ เด้อจ้า ผัดผักกาดดองเด้อ ง่ายๆ ไม่ใส่กระเทียม ก็สิผัดใส่ไข่ด้วยจ้ะ ว่าสิกินกับไก่อบนี่แหละจ้ะ เพราะว่าไก่ก็เอาเข้าไปอบ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยจ้ะ แต่ว่ามันไหม้ ลืมเบิ่งมันจ้ะ แต่สิ่งใดที่ว่ากินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน ถ้าว่าก็กิน ผัดอันนี้ไป ผัดผักกาดดองใส่ไข่ กินเข้ากับต้มกุ้ยเนาะ สิแซ่บ บีบน้ำส้มมันออกเลยเด้อ สองสามน้ำเลยจ้ะ เพราะว่าผักกาดดองนี่เนาะ จะเอามาผัดไข่นี่ จะต้องให้มันออกรสหวานสักหน่อย ใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่เด้อจ้ะ เอา 3 ช้อนเลย กินมันไป ความเค็มมันก็มีเนาะ ผักกาดดองนี่ ทุกอย่าง อยากให้มีรสกลมกล่อมเนาะ โอเค ใส่รสดีไปจักหน่อยแล้วก็บ่ได้ผิดกฎหมายหรอกจ้ะ เอารสดีหน่อยเนาะ อันนี้เป็นรสดีเจ้า ด้วยจ้ะ เพื่อให้เขามีรสชาติกลมกล่อม อย่างอื่นก็บ่ต้องปรุงเลยจ้ะ ยังไงก็มีไข่สองฟอง ใส่เข้าไป อาหารเย็น อาหารแลงนี่ละ มา ตอนนี้สิพามากินข้าวเด้อจ้ะ อาหารง่ายๆ ไก่อบ บ่ว่าภาษานี่บ่ดีเด้ <laughs> ข้อยลืม ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็อบเอาไว้ก็ลืมตั้งเวลาด้วย แล้วก็สิมี <laughs> ผักกาดดอง ผัดไข่ <laughs> ลาบบักพริกผงเด้อ <laughs> บ่มีบักพริกก็กินข้าวบ่แซ่บเด้อจ้ะ <laughs> ข้อยอยากกินแต่กัวอันไก่อบข้อยนี่ล่ะ เอ้ย มันไปทางแอฟริกาเบิด กินลงบ่ อันใดกินได้ก็สิกิน อันใดกินบ่ได้ก็เอาไปให้แมวมัน แค่นั้นแหละ เพราะว่าความผิดเฮาเองเนาะ เฮาอบแล้วเฮาก็ย่างเซิน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อร่อยมาก แต่อีกจักหน่อยเลยนะ หลังจากกินข้าวปุ๊บนี่ สิแสบมือออกฮ้อนมือ เออ เห็นจะปวดแข้ว